โชคดีก็ต้องมีการเตรียมตัวนะคะ คนที่เตรียมตัวมาดี โชคดีจะวิ่งเข้าหา วันนี้โค้ชเอมจะมาให้หนึ่งเคล็ดลับในการเตรียมตัวเองเพื่อรับโชคดีเข้ามาในชีวิตค่ะ คือหัวใจสำคัญเลยนะ ของมนุษย์ทุกคนของคนเรานะคะ คุณต้องพยายาม train จิตตัวเอง พยายาม train ตัวเองให้เป็นคนที่มีความสุข เวลาที่คุณมีความสุขอะ่ะ มันจะเกิดเรื่องราวดีๆ เข้ามาในชีวิตของคุณ โค้ชเอมจะยกตัวอย่างให้คุณฟังค่ะ มันเหมือนกับตัวคุณน่ะ เป็นพลังงานแม่เหล็กแห่งความสุข ทีนี้เวลาที่แม่เหล็กมันปล่อยออกไปคลื่นแห่งความสุข แน่นอนว่ามันก็จะดึงดูดรับเอาพลังงานที่เหมือนกัน คือพลังงานแห่งความสุขเข้ามาหาคุณ พลังงานแห่งความสุขนี้มันจะมาพร้อมกับความโชคดี เข้าใจให้ดีนะคะว่า พลังงานที่ดีจะดึงดูดพลังงานที่ดีเท่านั้น คู่ที่ดีจะดึงดูดซึ่งกันและกัน ดังนั้นถ้าเราอยากสร้างโชคดีให้กับตัวเอง เราต้องพยายาม keep feeling keep ความรู้สึกมีความสุขให้กับตัวเองในการใช้ชีวิต โค้ชขาแต่ถ้ามันทำไม่ได้ล่ะคะ โฟกัสลูก นึกถึงสิ่งที่คุณต้องการอยากจะได้อยากจะมีและอยากจะเป็น นึกถึงมันบ่อยๆ แล้วคุณจะรู้สึกมีความสุข หรืออีกอย่างหนึ่งที่โค้ชเอมใช้ทำคือ ให้คุณนึกถึงภาพที่คุณอยากเป็น อย่างเช่นว่า เฮ้ย คุณอยากแต่งงานกับฝรั่ง ให้คุณลอง visualization หรือเรียกว่าการจินตนาการดูซิว่า ถ้าวันหนึ่งเนี่ย คุณอยู่ในสถานการณ์นั้น คุณอยู่ในเหตุการณ์นั้น ณ ตอนนี้ ณ ขณะนี้ คุณจะมีความรู้สึกยังไง คุณจะทำหน้าที่ยังไง คุณจะยิ้มแบบไหน คุณจะอารมณ์ดีขนาดไหน คุณจะแต่งตัวแบบไหน แบบนี้เป็นต้นค่ะ นี่การเรียกว่าการสร้างพลังงานความสุขให้กับตัวเอง คลิปนี้แพงมากนะคะ ถ้าคุณแปลออกคุณจะได้อะไรที่แบบมากกว่าจำนวนเงินที่จะมาวัดได้ในคลิปนี้แน่นอนค่ะ โค้ชเอมเป็นกำลังใจให้นะคะ